ลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตาของท่านในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ตั้งใจฟังดีๆเลยนะครับในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร ต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้ว่านะครับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูได้ย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อยไปได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร แต่ไปอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีธนู ส่วนดาวเสาร์นะครับยังทำหน้าที่ของมันในตำแหน่งโยกหน้าลัคนาราศีธนูแล้วได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีธนูจึงยังมีความอุดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่มีความสำเร็จในเรื่องการเงินการทองอยู่นะครับ ทีนี้ดาวอีกสามดวงเนี่ยมันย้ายไปอยู่ย้ายตามพฤหัสไปด้วยนั่นก็คือดาวพุธ นะครับย้ายในวันที่เจ็ดพฤษภาคมดาว อาทิตย์ย้ายในวันที่สิบสี่พฤษภาคมแล้วก็ดาวศุกร์ย้ายในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม นะ ซินแสหมิงขอพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีธนูฟังตรงนี้ว่าในเดือนนี้มีโอกาสได้เริ่มภารกิจใหม่ๆที่อาจจะแปลกออกไปจากเดิมในเรื่องของงาน แต่แต่นะครับดาวพุธที่อยู่ในเรือนอรินั้นก็เหนื่อยนะครับเออไม่ได้ได้มาง่ายๆหมูหมูแต่ก็มีความสำเร็จนะนะครับแล้วดวงเนี่ยมีโอกาสจะต้องเดินทงเดินทางเพราะงานแต่เดินทางแล้วดีเดินทางแล้วได้รับความสำเร็จ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภนะครับก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีแต่ก็อยู่ในเรือนอริหาเงินหาทองได้ดีแต่รายจ่ายเยอะมากแต่เดือนนี้เหมาะกับการใช้หนี้นะครับถ้าคุณมีหนี้อยู่นะครับพยายามจ่ายพยายามใช้ให้ไปมากกว่าเดิมเช่นสมมุติมีอยู่จำนวนหนึ่งก็พยายามจ่ายเพิ่มเข้าไป ส่งผลดีมากถือเป็นการแก้เคล็ดให้กับชาวลัคนาราศีธนูเลยหรือ ถ้ามีหนี้บัตรเครดิตอยู่แล้วเคยจ่ายแต่ขั้นต่ำขั้นต่ำเที่ยวนี้ลองจ่ายให้เยอะขึ้น นะครับผมว่าส่งผลดีมากคือได้เงินมาแล้วใช้หนี้ในช่วงจังหวะตรงนี้เข้ากับดวงชะตาดีชิบหายเลยเข้าดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าดาวพฤหัสไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์แต่อยู่ในเรือนอริ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนดีแต่ก็พยายามระมัดระวังอย่าไปขัดแย้งใดๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ อะไรที่หยวนได้ก็หยวนอย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรให้มันสลับซับซ้อนทำให้จุกจิกใจกันซะเปล่าๆ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคมมีความแฮปปี้มีความสบายใจในเรื่องของความรัก หกถึงสิบ มีโอกาสที่จะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรืออะไรที่จดจดจ้องจ้องอยากจะทำมาก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้ทำก็ลุยเลยนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนี้ก็มีความแฮปปี้ดีดวงมีเสน่ห์แต่คบหาใครก็ขอให้ดูให้รอบคอบนิดนึงว่าคนนี้มาจริงหรือมาหลอกเพราะว่าดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองไปอยู่ในเรือนอริฉะนั้นไปไว้ใจวางใจมากไม่ได้ ใครจะเข้ามาคบหากันดูให้รอบคอบนะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูคงจะต้องเดินทางเพราะงานหลายๆที่ทีเดียวแล้วก็ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ก็เป็นช่วงจังหวะแห่งการเดินทางเดินทางแล้วมีความสำเร็จเดินทางแล้วได้ลาภผลต่างๆที่ดี ในเดือนพฤษภาคมนั้นนะครับการเจรจาตกลงใดๆก็ตามนะครับในเรื่องของเอกสารสัญญาขอให้ดูให้รอบคอบแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงอย่าไปสร้างศัตรูใดๆนะครับเพราะว่าดาวพุธนั้นถึงแม้จะเดินไปอยู่กับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำแต่ก็พยายามอย่าไปพูดอะไรที่มันเป็นเงื่อนไขทำให้คนมีความรู้สึกเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะช่วงเดือนนี้นะครับมันดีสลับไม่ดี บางช่วงก็แฮปปี้บางช่วงก็มีงอนๆกันนะครับแต่ว่าแน่ๆที่สุดเลยคือผมว่าชาวลัคนาราศีธนูจะต้องได้เดินทางเพราะงานอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้อาจจะห่างๆจากคนรักคู่ครองอยู่บ้าง แต่ภาพโดยรวมก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดช่วงนี้ถ้าไปชอบใครนะครับมีโอกาสที่จะไปเจอเอาคนที่มีเจ้าของได้หรือในทางกลับกันคนที่มีเจ้าของมันมาถูกใจเราอยากจะมารู้จักเราอยากจะมามีมิตรภาพที่ดีกับเราก็ขอให้ดูให้ดีก็แล้วกัน นะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับลาภะหรือดาวเจ้าเรือนลาภแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีแต่อยู่ในเรือนอริ ช่วงเดือนนี้มีโอกาสทำบุญสุนทานบ้างผมว่าเสริมดวงได้อย่างดีแล้วก็อย่างที่บอกนะครับถ้าหาเงินหาทองได้ดีก็เอาไปใช้หนี้เดือนนี้เหมาะกับการใช้หนี้แล้วมันจะเบาตัวขึ้นดีกว่าเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยทางอื่นนะครับทำได้ดังนี้แล้วผมถือว่าในเดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีธนูจะบริหารสิ่งรอบๆข้าง เรื่องเงินเรื่องทองได้อย่างดีทีเดียวนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีธนูดาวนะครับอังคารไปร่วมกับราหูอยู่มีโอกาสนะครับจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยต่อเติมที่อยู่อาศัยหรือนะครับทำอะไรที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยออฟฟิศร้านรวงต่างๆในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้แหละก็ไปดูกันให้ดีแล้วกันนะซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ
ซินแสหมิงนะครับเดินทางดูฮวงจุ้ยและบรรยายฮวงจุ้ยมาแล้วแทบจะทุกจังหวัดของประเทศไทยและในต่างประเทศในบางประเทศนะครับ ท่านใดต้องการนะครับจัดฮวงจุ้ยบ้านให้ดีรับกับฮวงจุ้ยในยุคที่เก้าที่กำลังจะมาถึงตรงนี้ ฮวงจุ้ยซินแสหมิงต้องเอาเข็มทิศจีนไปวัดองศาที่สถานที่จริงนะครับถึงจะแนะนำออกมาให้จัดไปตามนั้นเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ Official ไอ ดี นะครับ แอท Master หมิง หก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  ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน